สวัสดีค่ะ พบกับแม่หมอล้านดวงพากินอีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาในแรนดอมที่ว่า มีคนอยากเจอคุณตอนนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ Justice แสดงว่าคนคนนี้นะคะ เป็นชาวราศีตุลนะ เป็นคนที่มีความชัดเจนมากๆเลยนะ เป็นคนที่คุณกับเขานะคะ เคยมีปัญหาหรือเคยมีประเด็นกันก็ได้ <coughs> หรือคนคนนี้นะคะ อาจจะเก่งนะคะ มีความเป็นตัวของตัวเองสูงนะคะ มีหน้าที่การงานดีนะ เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองมากๆเลยนะคะ บางคนรับราชการก็ได้นะ หรือคนคนนี้นะคะ เป็นคนที่มีพันธะแล้วนะ หรือคนคนนี้นะคะ อาจจะอยู่ไกลนะ อาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลจากคุณนะคะ การที่จะได้เจอกันนะมันยากมากๆเลยนะ ถ้าเป็นไปได้นะคะ ถ้าเป็นโสดนะคะ เขาเป็นคนที่ชัดเจนจริงจังจริงใจมากๆเลยนะ ถ้าเป็นโสดนะคะ คุณอาจจะได้แต่งงานนะ หรืออาจจะได้ ทำอะไรร่วมกันก็ได้นะคะ อาจจะเป็นหุ้นส่วนคู่สัญญาของคุณก็ได้นะคะ คนคนนี้นะ อยากที่จะพูดคุยนะคะ อยากที่จะเคลียร์กับคุณก็ได้นะคะ Justice หรือคนคนนี้นะคะ มีพันธะอยู่แล้วนะ ไม่สามารถที่จะออกมาจุดตรงนั้นได้ หรือเขารอเคลียร์ก็ได้นะคะ หรือความสัมพันธ์เนี่ย ถ้าเขารู้สึกว่า คือบางทีนะคะ ในความสัมพันธ์อาจจะมีหน้าที่การงานดีนะคะ หรือมีหน้าตาทางสังคมอ่ะนะ บางทีความสัมพันธ์เขาอาจจะ อยากให้คุณรอก็ได้นะคะ ถ้าเขาบอกว่าเขาเป็นโสด หรือเขารอเคลียร์พันธะ ทางกฎหมายนะคะ หรือรอเคลียร์อะไรหลายๆอย่างก่อนก็ได้นะ แต่บางทีอ่ะนะ คนคนนี้นะคะ ก็อาจจะมีพันธะแล้วก็ได้ ถ้าเขาเป็นโสดแม่หมอว่าเขาก็อยากที่จะชัดเจนกับคุณนะ แต่ดูไปแล้วนะคะ เหมือนคนที่มีพันธะนะ เนี่ย Justice แล้วก็ Hang เอ้ย Justice แล้วก็ Judgment เห็นไหม อยากที่จะเคลียร์ แสดงว่าเป็นคนที่คุณกับเขานะคะ เคยมีปัญหา เคยมีพันธะ หรือเคยมีประเด็นกันก็ได้นะคะ อาจจะมีแตกต่าง อาจจะมีความแตกต่างกันทางด้านหน้าที่การงานสังคมนะ คนคนนี้มีประสบการณ์สูงนะคะ ดูไกลก็ได้นะคะ ดูเป็นชาวต่างชาติก็ได้ Judgment นะคะ ดูเป็นคนที่เกษียณแล้วก็ได้ หรือหน้าที่การงานเขาดีนะคะเขาผ่านเรื่องราวอะไรต่างๆมาเยอะก็ได้นะ เป็นคนที่ คุณกับเขาจบกันมานานแล้วก็ได้ นะ อยากที่จะติดต่อนะคะ อยากที่จะพูดคุย อยากที่จะสื่อสารนะ ไม่อยากให้คุณแบบกับเขาต้องทะเลาะกันนะ อยากให้ประนีประนอมกันก็ได้นะ ไม่อยากให้ คุณต้องโกรธเขาอะนะเขาก็รู้สึกเสียใจนะคะ คนคนนี้อาจจะมีลูกน้องบริวารเยอะก็ได้นะคะ หรือบางคนมีอายุที่เยอะมากๆเลยนะเขาก็รู้สึกผูกพันกับคุณนะ ถึงคุณกับเขานะคะ จะมีอายุที่แตกต่างกันนะคะ หรือมีเชื้อชาติศาสนาที่มันแตกต่างกันอะนะแต่เขาก็ยังรู้สึกว่า ยังคิดถึงคุณตลอดนะคะ บางคนแบบจบกันไปนานแล้วก็ได้ บางคนเกษียณแล้วเห็นไหม Justice บางคนรับราชการนะคะ ถ้าบางคนไม่ได้รับราชการก็ดูไกลอะนะ ดูไกลอะนะ ดูมีอายุที่แตกต่างกับคุณมาก คนคนนี้ อยากเจอนะคะ อยากติดต่อก็ได้นะคะ หลังจากที่คุณกับเขานะคะ มีปัญหากันหรือว่าไม่ได้พูดคุยกันอะนะJudgment แสดงว่าเขาอยากที่จะ พูดคุยกับคุณนะคะ คนคนนี้ ถ้าคุณกับเขาเคยมีประเด็นเคยทะเลาะกันจริง ๆ เขาก็ไม่อยากให้คุณทะเลาะเลย หรือเขารู้สึกว่าตอนเนี้ยนะคะ คุณกับเขานะคะ ไม่ได้เจอกันไม่ได้คุยกันอะนะ คุณเป็นยังไงบ้างนะคะ อยากที่จะให้มันมีการเปลี่ยนแปลงก็ได้นะคะ อยากที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ ๆนะคะ คนนี้นะ เนี่ย The Star เห็นไหม เป็นคนที่อยู่ต่าง คุณกำลังคุยกับคนต่างชาติต่างภาษาอยู่ก็ได้นะคะ ถ้าไม่ใช่ก็อาจจะเป็นคนที่ดูดีนะคะ ดูชัดเจนนะคะ ดูมีความแตกต่างกับคุณนะคะ อยู่ในจุดที่ สบายนะคะ หรือมีความต่างวัยกับคุณสูงนะ The Star แสดงว่าบางคนมีชื่อเสียงนะคะ ทางโลกออนไลน์ หรือในวงการในธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยนะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ใครๆก็รู้จักนะคะ หรือเป็นคนที่ดูดีมากๆเลยนะ คนคนนี้ดูมีเสน่ห์นะคะ คุณอาจจะเพิ่งเริ่มคบเริ่มคุยก็ได้นะคะ หรือหาคู่ออนไลน์อย่างเงี้ยนะ หรือบางคนแบบมีอายุที่แตกต่างกันอย่างเงี้ยนะ มีโอกาสที่จะนัดเจอนัดดริงนะคะ หรือว่า มีโอกาสที่จะ มีเวลาอยู่ด้วยกันนะคะ สังสรรค์หรือว่าพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าคุณคุยกับคนไกลอยู่นะคะ หรือนานๆเจอกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะมีการเดินทางนะคะ หรือพากันไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนนะคะ หรือคนคนนี้นะคะ Justice Judgment แล้วก็ The Star นะคะถ้าเขามีอายุเยอะหรือว่าเป็นชาวต่างคุณกำลังคุยกับชาวต่างชาติอะไรอย่างนี้อยู่นะ เห็นไหมเขาก็อยากที่จะอยู่กับคุณในบั้นปลายนะคะ หาที่สักแปลงอะไรอย่างเงี้ยนะคะปลูกบ้านหรือว่า รีสอร์ทหรือว่าเป็นที่พักผ่อนอะนะคะในยามบั้นปลายก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าไม่ใช่นะคะอาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะคุณรู้สึกว่าคุณอยากพักผ่อนนะคะ หรือหาที่สบายใจก็ได้นะ The Star นะ หรืออยากที่จะมีใครสักคนที่เข้าใจก็ได้ Judgment นะคะ แต่วันนี้เรามาดูว่าใครที่อยากเจอคุณนะคะ The Star นะเป็นคนไกลนะคะคนที่ดูดีมีเสน่ห์นะคะ ดูเป็นที่ชื่นชอบของใครหลายๆคนก็ได้นะคนคนนี้นะคะ หรือถ้าเป็นชาวต่างชาติก็เขาเป็นคนที่ดูต่างวัยนะคะดูมีเสน่ห์กับคุณอ่ะ ดูมีเสน่ห์นะคุณก็ชอบเขาเขาก็ชอบคุณเหมือนกันนะคะต่างคนต่างตกหลุมรักกันก็ได้ หรือว่าตอนนี้บางคนทะเลาะกันก็ได้นะคะต่างคนต่างอยู่กับพื้นที่ของตัวเอง ถ้าไม่ใช่ชาวต่างชาติหรือคุณกำลังคุยกับใครอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะถ้ามีปัญหากันก็ ในใจก็ต่างคนต่างโหยหาต่างคนต่างยังต้องการกันและกันอะนะแต่ตอนนี้น่าจะอยู่กันไกลหรือว่า ต่างคนต่างทำใจหรือต่างคนต่างเยียวยากันก็ได้นะคะ หรือคนคนนี้นะคะก็รู้สึกว่าเจอคุณแล้วแบบมีความสบายใจนะคะมีความสุขมากๆคุณก็เหมือนกันนะ คุณก็มีความสุขนะคะอยากที่จะเจอเขาก็ได้นะคนคนนี้ ดูดีนะ บางคนแบบดูมีฐานะก็ได้นะคะ ใครที่อยากเจอคุณตอนนี้ The Fool โอ้โห เป็นคนไกลจริงๆเห็นไหม เป็นคนที่คุณเพิ่งเริ่มคบเริ่มคุยก็ได้นะคะหรือเป็นคนที่คุณรู้สึกว่าเขาจะจริงใจกับใครไหมเขาจะจริงใจกับคุณไหมนะคะหรือเป็นคนที่จบกันไปนานแล้วนะคะอยากกลับมาก็ได้นะคะอยากมีสถานะอยากเริ่มต้นใหม่นะคะ หรือคุณเพิ่งคบเพิ่งคุยก็ได้นะคะคนคนนี้นะอยากที่จะสร้างสถานะ อยากที่จะเริ่มต้นนะคะหรือสำหรับใครบางคนเป็นคนที่ยังไม่มีสถานะเลยนะคะไม่รู้ว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะ The Fool แสดงว่าเป็นคนที่ ต้องเดินทางตลอดเวลาก็ได้นะคะคนคนนี้นะคะชอบความสบายใจนะ หรือถ้าเป็นคนโสดเขาก็รู้สึกว่าต้องการใครสักคนที่พูดคุยอะนะแต่ว่าเขาก็ยังไม่อยากที่จะผูกมัดยังไม่อยากที่จะมีภาระนะ ยังอยากที่จะใช้ชีวิตแบบสบายๆไปก่อนก็ได้นะคะ เห็นไหม The Fool แสดงว่าบางคนเพิ่งคบเพิ่งคุยยังไม่มีสถานะกันเลยก็ได้นะ หรือบางคนเห็นไหมด้วยมันมี Justice Judgment แล้วก็ The Star เนี่ย The Fool เนี่ย บางคนจบกันนะคะ ทะเลาะกันหรือมีปัญหากันก็ได้ อยากกลับมาเริ่มใหม่ก็ได้นะคะ หรือเขาเป็นคนที่แบบคุณรู้สึกว่าเขาเจ้าชู้อ่ะคนเนี้ยนะ หรือเขาต้องเดินทางก็ได้นะคะ ไม่ค่อยได้อยู่กับที่นะ ชอบท่องเที่ยวอย่างเงี้ย รักความสบายใจอย่างเงี้ย ชอบธรรมชาติก็ได้นะคะ หรือเป็นคนที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากพัฒนาคุณอยากสานสัมพันธ์กับเขานะ ถ้ายังไม่เจอนะคะ คนนี้คุณจะได้เจอเร็วๆนี้ก็ได้นะคะ เจอจากการเดินทางอะไรอย่างเงี้ยนะ เจอจากการเล่นโซเชียลก็ได้นะคะ 5เหรียญ โอ้โห เป็นคนที่คุณกับเขานิ่งห่างไกลกันนะคะ มีความน้อยใจกันและกันก็ได้นะ มีความแตกต่างกันทางด้านหน้าที่การงานการเงินก็ได้นะคะ หรือเป็นคนที่ ไม่สามารถนะคะ เปิดเผยให้ความชัดเจนกับคุณได้นะคะ เป็นคนที่คุณกับเขาหันหลังจากกันมาแล้วก็ได้ หรือเป็นคนที่ดูเก่งนะคะ ดูมีภาระเยอะก็ได้นะคะ ไม่สามารถที่จะเคลียร์ ไม่สามารถที่จะ ให้ความชัดเจนกับคุณได้ตอนนี้เวลานี้อะไรอย่างเงี้ยนะ เป็นคนที่คุณจบกันไปนานแล้วก็ได้ หรือว่าถ้ายังไม่จบกันก็เป็นคนที่อยู่ในความรู้สึกคุณอะนะ เป็นคนที่คุณกับเขานะคะ คุยถึงเรื่องความมั่นคง เรื่องอะไรหลายๆอย่างนะคะ แต่บางทีในความสัมพันธ์ก็ยังเปิดเผยไม่ได้นะคะ อยู่แค่ในความคิดก็ได้ คนคนนี้นะ 5เหรียญ แสดงว่าเป็นคนที่ดูมีภาระเยอะนะคะ การที่เขาจะออกมาจากจุดตรงนั้น การที่เขาจะเริ่มความสัมพันธ์อ่ะ มันต้องใช้เวลานะคะ คนคนนี้นะ หรือเป็นคนที่คุณรู้สึกว่าคุณน้อยใจเขาเป็นประจำอ่ะนะ เหมือนเขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับคุณเต็มที่ก็ได้นะคะ คนคนนี้นะ ใครที่อยากเจอคุณอีก Devil โอ้โห The Star แล้วก็ Devil โอ้โห เป็นคนที่มีความแตกต่างกับคุณสูง คนคนนี้นะ เป็นคนที่มีอำนาจนะคะ เป็นคนเก่งนะ ดูเป็นชาวต่างชาติสูงนะคะ หรือเป็นคนที่ใครๆก็ต้องการเขานะคะ มีเสน่ห์สุดๆเลยนะคะ นี่ชาวราศีมังกรก็ได้ The Star ราศีกุมนะคะ เป็นคนที่คุณกับเขารู้สึกว่ามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งหรือว่าตัดกันไม่ขาดก็ได้นะคะ เป็นคนที่ทั้งคุณและเขานะคะ ต่าง ห่างกันแล้วก็ได้นะคะ แต่ในความรู้สึกอะนะ มันยังตัดกันไม่ได้นะ เป็นคนที่คุณรักๆเลิกๆ คือคนคนนี้มีโอกาสที่คุณกับเขานะคะ จะได้เจอกันนะ หรือบางคนห่างกันไปนานแล้วนะคะ แต่ยังอยู่ในใจนะ หรือเป็นคนที่คุณกับเขารู้สึกว่าแบบหลงเสน่ห์ซึ่งกันและกันได้มากๆเลยนะ แต่บางทีในความสัมพันธ์ก็ ไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้ เห็นไหม Justice และก็ Devil เป็นความสัมพันธ์ที่มากกว่าหนึ่งนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งดูมีภาระเยอะนะ ไม่สามารถที่จะเคลียร์ตัวเองออกมาจากจุดตรงนั้นได้นะคะ หรือคนคนนี้เป็นข้าราชการก็ได้นะคะ หรือ Justice แล้วก็ Devil นะคะ เป็นคนที่เก่งดูมีอำนาจนะ ใครๆก็ต้องการเขานะ ใครๆก็อยากอยู่ ในใจเขาอะต้องการความรักจากเขา มีเสน่ห์สุดๆเลยนะ คนคนนี้ดูเก่งนะคะ ดูมีพันธะนะ ถ้าเขาโสดเขาอาจจะมีคนที่อยู่ข้างหลังนะคะ หรือเป็นคนที่เขาไม่สามารถที่จะจบออกมาจากตรงนั้นได้นะ มีคนข้างหลังนะคะ หรือเขาเป็นคนที่มีภาระเยอะจริงๆนะคะ หรือเป็นคนที่มีเสน่ห์สุดๆเลยนะคะ เป็นคนที่ ใครๆก็ต้องการนะคะ หรือคนคนนี้นะคะ เป็นคนที่ในความสัมพันธ์อ่ะ คุณกับเขานะคะ ต่างคนต่างหลงไหลนะคะ แต่เป็นความสัมพันธ์ที่เสี่ยง เป็นความสัมพันธ์ที่ ต่างรู้นะคะ ไม่สามารถเปิดเผยได้นะคะ เห็นไหม มีเสน่ห์นะคะ ต้องการกันและกันก็ได้ สามไม้เท้า Judgment และก็สามไม้เท้า เป็นความสัมพันธ์ที่จบกันไปนานแล้วนะคะ หรืออยู่ในสายงาน อยู่ในโซเชียลอย่างเงี้ยนะ หรือคุยออนไลน์นะคะ คุย message กันเป็นประจำก็ได้นะ เห็นไหมสามไม้เท้า เป็นความสัมพันธ์ที่เสี่ยงนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ต้องเลือกนะ เป็นความสัมพันธ์ที่มีเสน่ห์ มากๆเลยนะคะ คนคนนี้ดูมีเสน่ห์ คนเข้าหาเยอะ มีคนคุยเยอะนะคะ Judgment แล้วก็สามไม้เท้า โอ้โห บางคนอายุเยอะแล้วเกษียณแล้ว แต่ยังมีเสน่ห์หรือว่า เป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ เมษสิงห์ธนูนะ